สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสามตัวตรงโค้งสุดท้ายเลขเด็ดก่อนออกค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสามสูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง และบวกสามคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยบน และบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สามนะคะจะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบน และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สอง บวกหก บวกหนึ่ง บวกหก บวกเก้า บวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น เก้า บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกหก บวกหก บวกหนึ่ง และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ สูตรที่สามค่ะ จะได้เป็น เก้า บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกสอง บวกหก บวกหนึ่ง และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ และเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่เข้านั่นคือ เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขสามตัวตรงโค้งสุดท้ายก่อนออกในงวดที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวกห้า บวกศูนย์ บวกสอง บวกสาม และบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น ศูนย์ บวกสี่ บวกหก บวกห้า บวกสอง บวกศูนย์ และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบเก้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะ สูตรที่สามค่ะ จะได้เป็น ศูนย์ บวกสี่ บวกหก บวกเจ็ด บวกห้า บวกศูนย์ และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบสามค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขสามค่ะและเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่หนึ่งกันยายนที่เราคำนวณได้นะคะนั่นคือ ศูนย์ เก้า สามค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากสลับเลขหน้าหลังนะคะก็จะได้เป็น สาม เก้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ ตัวเลขที่เราให้ไปนะคะเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนนะคะหรืออยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าตัวเลขที่แอดคำนวณไปให้แต่ละงวดแต่ละสูตรนะคะจะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะยังไงถ้าพลาดไปนะคะแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะก็มารอลุ้นในงวดต่อๆไปกันต่อค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย